สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมต้องสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะครับถ้าเพิ่งเข้ามาเจอผมนะฮะครั้งแรกเหมือนที่ผมบอกผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับลูกค้าและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์ฮะถ้าลูกค้าเห็นคลิปผมใน YouTube ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปทั่วหมดเลยนะฮะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าที่น่ารักที่ผ่านมาโดยตลอดนะครับคือผมไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะผมรีวิวเฉพาะเต็นท์ของเราเองเท่านั้นนะและรถทุกคันเราซื้อเราเลือกเราคัดเองเพราะเราทำเป็นอาชีพหลักนะครับลูกค้าที่สำคัญผมถ่ายคลิปแบบ take เดียวจบไม่ตัดต่อคลิประหว่างทาง เจอตำหนิตรงไหนผมบอกตามจริงทั้งหมดครับเป็นทุกคลิปนะถ้าลูกค้าย้อนดูคลิปผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เอารถที่สุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Honda Accord ครับลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นรถปี 2016 นะฮะมือ 2 นะลงเยอะมากครับลูกค้าคันนี้ออกห้างใหม่ล้านกว่าบาทนะครับเกือบล้านปลายก็ว่าได้เลยล้านกลางแน่นอนนะครับมือ 2 ตกเยอะจริงๆนะตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาลูกค้านะครับที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นรุ่นของ Hybrid TECH นะฮะที่สำคัญนะฮะ หลังคาเป็นสลูปนะเพราะและคันนี้นะเดิมๆทั้งคันนะสีไม่เคยทำสีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับรถตะเข็บเดิมทุกจุดนะฮะที่สำคัญนะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนระบบตามการเช็คระยะของศูนย์ตลอดนะฮะมีประวัติศูนย์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Honda Accord นะครับกับตัว Hybrid TECH นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นท็อปสุดของในรุ่นนะฮะรถจริงหล่อมากรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงาน 100% นะครับแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นถ้าเป็นตัวท็อปสุดครับลูกค้าหลังคาจะเป็นหลังคาสลูปและกระจกนิรภัยนะครับรถคันนี้ผมการันตีงานตัว ถังโครงสร้างนะครับซื้อไปชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนจ่ายเงินเต็มจำนวนนะครับรถจริงค่อนข้างให้ความดูสปอร์ตแล้วก็หล่อชุดสเกิร์ตเป็นของโรงงานรอบคันนะครับลูกค้าแม็กเป็นแม็กตรงรุ่นนะครับเป็นแม็ก two-tone หน้าปัดเงานะครับซึ่งเป็นแม็กตรงรุ่นของตัวไฮบริดนะครับลูกค้า ดูนะ ตะเข็บต่างๆสนิทหมดเลยนะฮะสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะรถเพิ่งได้มานะคันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะฮะดูแผ่นพับ layer สันโค้งมุมต่างๆคมกริบเลยและสีเดิมหมดนะฮะไฟหน้าก็เดิมโรงงานแต่วันที่ผมปล่อยรถผมจะทำสปารถให้ใหม่ผมจะขัดไฟหน้าเคลือบน้ำยาญี่ปุ่นให้นะครับนะฮะ ดูคิ้วต่างๆเดิมโรงงานถามว่าตำหนิมีไหมเหมือนที่พูดทุกคลิปเลยฮะตำหนิมือสองมีอยู่แล้วนะครับถ้ามองใกล้ๆอาจจะเห็นจุดสะกิดเห็นหินเล็กๆลูกค้าไม่ต้องทำนะเสียดายสีเดิมเราปล่อยธรรมชาติเลยนะฮะชุดโครเมียมต่างๆยังเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะแก้มตะเข็บต่างๆนะฮะเดิมโรงงานสนิทเลยนะฮะเข้าล็อกเข้ามุมทั้งหมดนะครับลูกค้า ป้ายทะเบียน 5 กช 441 กทม ผมให้ไปด้วยนะครับ ไม่ถอดออกเพราะป้ายเลขนี้นะ ผมบอกเลยนะครับ ลูกค้าลองหาดูนะครับ หาไม่ค่อยได้แน่นอนนะครับ ปกติก็มีซื้อขายกันหลักหมื่นนะครับ เราแถมให้หมดเหมือนที่ผมบอกผมไม่ได้ค้าขายป้ายนะครับ ผมได้มาแบบไหนผมให้ลูกค้าหมดนะ ลูกค้าสังเกตดูนะ มันจะมี layer แผ่นพับเนี่ยของโรงงานตรงหมดเลยนะ อยู่ครบหมดเลยนะ นะฮะขอบคิ้วต่างๆ ตะเข็บสเกิร์ตนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ สภาพจริงค่อนข้างสวยประตูเปิดปิดแน่นมากครับ ทุกคลิปผมให้ลูกค้าดูหมดนะฮะพวกขอบยางขอบประตูเนี่ยฮะพวกนี้สำคัญนะ บางคันรถจอดตากแดดต่างๆนะฮะ พวกคิ้วพวกอะไรเงี้ยฮะบางคันแตกหมดนะฮะคันนี้สภาพสดๆเดิมๆนะฮะขอบหลังคานะฮะดูแผงจิ้งหรีดนะครับ ขอบยางต่างๆ สนิทกระจกเลยนะฮะเดิมๆหมดเลยจริงๆนะลูกค้าดูนะ ขอบหลังคาสลูปรถสวยไม่สวยดูไม่ยากแล้วผมอ่ะเปิดกล้องเป็นระบบ 4K นะครับลูกค้าค่อนข้างชัดมาก ลูกค้าดูในช่อง YouTube นะฮะลูกค้าปรับความละเอียดสูงสุดได้เลยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตแรงๆนะฮะลูกค้าก็จะเห็นว่านะฮะลูกค้าก็จะเห็นว่าความละเอียดที่ผมลงค่อนข้างชัด แต่ถ้ารถไม่สวยจริงนะมุมต่างๆ ไม่ได้แบบนี้นะนี่ดูตะเข็บไม่เคยแกะเลยนะตะเข็บเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะดูไฟท้ายนะไม่มีรอยงาแม้แต่นิดเดียวไม่มีริ้วรอยนะครับ กล้องเดิมโรงงานโลโก้ไฮบริดโลโก้ Accord นะครับสปอยเลอร์หลังนะฮะเดิมโรงงานเซ็นเซอร์หลัง diff ชายล่างนะครับรวมถึงเส้นไล่ฝ้าคมทุกเส้นครับลูกค้าไม่มีแตกแถวไม่มีลอกแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ตะเข็บแก้มคิ้วสีบางเฉียบเลยลูกค้าดูดิ ดูผมเคาะให้ฟังนะฮะ ดูสันเดิมโรงงานนะครับ คมกริบเลย ถ้ารถเคยชนมานะ ช่างเก่งขนาดไหนเนี่ยเขาไม่สามารถปั้นโค้งนี่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ มันจะมีแตกแถวนิดนึงผมดูรู้นะ ผมเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ดูรู้นะครับแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่น ยางยังสภาพสวยอยู่นะฮะยางสภาพค่อนข้างที่ให้ความสดนะฮะยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับตะเข็บกิ๊บล็อกต่างๆ เดิมโรงงานสนิท ผมยังไม่ได้เคลือบสีนะ วันปล่อยรถอ่ะผมเคลือบสีฟอกภายในถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดนะฮะลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าเราขายรถพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างใน ราคา สำหรับวันนี้นะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะฮะ Accord ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ เป็นตัว Hybrid Tech นะฮะหลังคาสลูปนะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ เท่าไหร่นะราคา ตอนแรก ผมขายตัวนี้ตั้งแต่ราคาเกือบล้านมือสองครับลูกค้านะฮะวันนี้ลงเยอะมากนะครับ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ 475,000 บาทครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับ ออกรถ0 บาท ต่างจังหวัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ เล่มทะเบียนบังคับโอน ที่สำคัญคืองานจัดไฟแนนซ์นะผมไม่ได้พูดในคลิปนะลูกค้าต้องโทรมาเช็คเอานะครับ เพราะว่าแต่ละขั้นอาชีพรายได้แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมเข้าใจลูกค้าบางท่านหารถนะครับ ไม่มีเวลามาดูรถบางท่านอยู่คนปากซอยคนละซอยกับผมนะครับ ไม่มีเวลามาดูรถนะครับ อย่างน้อยเห็นคลิปผมเป็นการสกรีนรถเบื้องต้นก่อนนะครับ หรือบางท่านอาจจะเอาไว้ศึกษานะครับ เพื่อดู option ว่าแต่ละรุ่นแต่ละโฉมเป็นยังไงนะครับ ผมยินดีมากๆนะลูกค้าผมยินดีเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกระจกนะเดี๋ยวเปิดหลังคาก่อนนะ
อันนี้เพิ่งติดฟิล์มใหม่ไฮ
อ๋อเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดหลังคาก่อน นะฮะ ดูนะครับให้ความสปอร์ตและรถจริงค่อนข้างหล่อมากครับคือ Accord ทำออกมากี่โฉมก็สวยอยู่แล้วนะครับสวยจริงนะลูกค้าภายในต่างๆเขาค่อนข้างที่จะให้ความสปอร์ตแล้วก็ให้ความดูดีเป็นอย่างมากนะฮะไมล์อยู่ที่ 170,000 กว่าๆนะครับไมล์ไม่เยอะนะฮะเพราะยิ่งถ้ารถ service ปกติเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องไมล์นะครับก็หน้าจอกลางจอล่างนะครับจอก็จะเป็นตัวท็อปสุดมีไฮไลท์ตรงกลางนะครับมีปุ่มปรับออปชั่นต่างๆนะฮะจอก็มี navigator พร้อมระบบนำทางนะฮะลูกค้าออปชั่นคือมาตัวท็อปสุดคือมาเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Honda จับมายัดให้เพียบอยู่แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดผมอยากให้ดูคือเบาะเป็นเบาะเดิมหมดดูโลโก้ Airbag นะฮะลูกค้าดูพวงมาลัยอันนี้พวงมาลัยเดิมโรงงานหมดนะฮะดูชุด multifunction นะครับไม่มีปุ่มถลอกไม่มีลอกเลยดูคอนโซลกลางนะฮะสภาพสวยๆสดๆแบบปิ๊งๆเลยฮะ สวยๆสดๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคาตลาดรถลงเยอะมากครับลูกค้ามันทำให้เราเนี่ยได้รถที่สเปคดีๆไปใช้นะฮะดูขอบยางตะเข็บข้างถือว่าไร้ตำหนิทั้งหมดนะฮะถือว่าไร้ตำหนินะครับรวมถึงชุดแผงประตูลูกค้าดูชุดลายไม้ดูชุดหนังนะ เดิมหมดเลยนะไม่มีลอกแม้แต่นิดเดียวดูดิ ถ้าบางคันเนี่ยดูแลไม่ดีพวกนี้ลอกหมดนะฮะ พวกนี้ลอกหมด คันนี้มายังสดๆเดิมๆอยู่นะฮะ เบาะอาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวผมฟอกให้นะครับเดี๋ยวผมใช้น้ำยาฟอกขัดให้ขัดคราบสกปรกออกให้นะครับรถก็จะมาสมบูรณ์เลยนะฮะลูกค้านะฮะถือว่าสภาพแบบนี้ก็ มีน้อยอะครับ มีน้อยถามว่ามีขายกันหลายที่ไม่มีนะฮะ Accord ขายกันเยอะนะครับแต่สภาพความสมบูรณ์แล้วก็ความสดความสวยเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกตรงๆเลยนะฮะมีบางคันมีชนมีเบียดแก้มมาผมบอกหมดนะครับลูกค้า ผมบอกหมดนะครับข้างหลังก็ค่อนข้างสะอาดกำมะหยี่ก็เดิมนะหมุดนี่ไม่เคยแกะเลยนะ หมุดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่เคยแกะนะ ดูนะฮะแผ่นปิดหลังนะข้างล่างก็จะเป็นเนี่ยชุดกล่องเก็บของนะครับชุดกล่องเก็บของนะฮะก็อยู่ครบหมดเลยส่วนตัวในเนี่ยจะเป็นชุดของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับสภาพยังสวยๆเลยนะฮะท้ายก็ตะเข็บเดิมหมดนะฮะปิดก็จะแน่นมากนะครับปิดนิดเดียวเองนะฮะลูกค้า นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับ ถือว่าไร้ตำหนินะฮะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับ สวยกริบเลยครับ ชุดเบาะต่างๆยังเดิมโรงงานทั้งหมดครับลูกค้าเบาะไม่เคยมีเปลี่ยนชิ้นด้วยนะและเบาะไม่มีแตกลายงาด้วยนะฮะ สภาพสวยผมชอบอย่างหนึ่งคือรถเขาเป็นรถที่กว้างครับลูกค้านั่งสบายมาก Accord แล้วช่วงล่างนุ่มมากนะผมยกลำดับให้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ให้ความนุ่มแล้วก็ความเงียบครับเพราะว่ารถที่นุ่มและเงียบเนี่ยจะเป็นข้อดีต่อการขับขี่ครับลูกค้าเขาจะไม่กวนสมาธิเราแล้วเวลาเราขับรถทางไกลครับเรารู้สึกไม่เหนื่อยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงถ้าเราขับรถที่มีความสะท้านหรือว่ามีเสียงลมเข้าเสียงอะไรเข้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราล้าลูกค้ายิ่งเราวิ่งไกลๆต่างจังหวัดนี้ครับ ยิ่งอย่าว่าแต่วิ่งไกลเลยนะเฉพาะวิ่งในกรุงเทพนี่ก็ล้าเหมือนกันนะครับห้องเครื่องก็ยังเดิมๆยังแห้งสนิทนะฮะแต่ยังมีคราบเปื้อนบ้างเล็กน้อยทั่วไปเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้ใหม่ตะเข็บเดิมหมดเลยนะเนี่ยขอบเดิม 100% นะครับฝากระโปรงแก้มข้างไม่เคยแกะนะฮะ รวมที่สำคัญนะดูเครื่องแห้งสนิทแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนะ ทีเดียวติดนะครับ เครื่องค่อนข้างนิ่งมาก Honda เครื่องจะทนอยู่แล้วนะสำหรับบ้านเรานะฮะแล้วก็อะไหล่ต่างๆการสวิตการดูแลรักษาค่อนข้างง่ายครับลูกค้านะฮะค่อนข้างง่ายจริงๆนะฮะเวลาเราเพิ่งสตาร์ทใหม่ครับระบบเครื่องยนต์เขาจะ speed ตัวเครื่องนะฮะเพื่อชาร์จไฟเข้าระบบแบตเตอรี่นะครับไฟหน้าก็จะมี daylight ให้นะฮะให้ความดูเป็นสปอร์ตนะครับดูเป็นสปอร์ตไฟก็จะเป็นโคมสีฟ้าเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องเดินเงียบมากครับลูกค้า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเครื่องเขาจะ warm down ลงนะฮะแล้วก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทำงานนะครับลูกค้าเราก็คือจริงๆสตาร์ทปุ๊บเราก็ขับได้เลยนะฮะระบบเขาจะสลับกันเองนะครับลูกค้านี่เครื่องเริ่ม soft ลงแล้วนะฮะ ผมให้ดูความสดสดจริงๆนะชุดสายไฟท่อยางต่างๆไม่มีกรอบเลยนะสภาพยังดูดีมากครับและรถ service มาตลอดนะครับดูหัวเบ้าโช้คต่างๆน็อตต่างๆยังสวยกริบเลยครับลูกค้า ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าวันนี้น่าจะถ่ายกันหลายคันอยู่แล้วก็เย็นแล้วด้วยนะครับฝนไม่ตกก็เป็นจังหวะที่ดีมากเดี๋ยวขออีกนิดนึงนี่อันนี้เครื่อง down ลงแล้วนะฮะ เสียงนี่เป็นเสียงพัดลมนะฮะลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับ